How to use ครับ or ค่ะ in Thai. ครับ is for men. ค่ะ is for women. For example, for greeting, when you say in English, you say hello or good morning or good afternoon or good evening. But in Thai, we use only one word, สวัสดีครับ or สวัสดีค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ การทักทายจะมีคำว่า hello or ตอนเช้า good morning ตอนบ่าย good afternoon ตอนค่ำ good evening แต่ในภาษาไทยเราใช้คำเดียวค่ะ สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ When you meet someone and want to say hello, how are you? How to say in Thai? เมื่อคุณเจอใครสักคนหนึ่งอยากจะทักทายเขาว่า สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ คุณสบายดีไหม จะพูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร Hello, how are you? Hello, how are you? How to say in Thai? สวัสดีครับ คุณสบายดีไหม สวัสดีครับ คุณสบายดีไหม But if you are a woman, you can say สวัสดีค่ะ คุณสบายดีไหม สวัสดีค่ะ คุณสบายดีไหม Hello สวัสดี How are you? คุณสบายดีไหม I am fine, thank you. I am fine, thank you. ฉันสบายดี ขอบคุณ ฉันสบายดี ขอบคุณ I am fine. ฉันสบายดี Thank you. ขอบคุณ I am fine, thank you. ฉันสบายดี ขอบคุณ When you want to know the name of someone, how to say in Thai? เมื่อคุณต้องการอยากถามชื่อใครสักคนหนึ่ง คุณจะพูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร What is your name? What is your name? How to say in Thai? คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร What อะไร Name ชื่อ What is your name? คุณชื่ออะไร What is your name? คุณชื่ออะไร My name is Rati. My name is Rati. How to say in Thai? ฉันชื่อรตี ฉันชื่อรตี But when you are a man, your name is Jack. How to say in Thai? My name is Jack. My name is Jack. ผมชื่อแจ็ค ผมชื่อแจ็ค My name is Rati. ฉันชื่อรตี ฉันชื่อรตี When you want to ask someone, how old are you? How to say in Thai? เมื่อคุณต้องการอยากถามใครสักคนหนึ่งว่า คุณอายุเท่าไหร่ จะพูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร How old are you? How old are you? How to say in Thai? คุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุเท่าไหร่ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุเท่าไหร่ I am thirty years old. How to say in Thai? เมื่อมีใครถามคุณว่าคุณอายุเท่าไหร่ แล้วคุณอยากจะตอบว่า ฉันอายุ สามสิบ ปี คุณจะพูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร I am thirty years old. I am thirty years old. ฉันอายุ สามสิบ ปี ฉันอายุ สามสิบ ปี I am thirty years old. ฉันอายุ สามสิบ ปี